สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้พอใจพามาขึ้นเขานะครับกันที่บ้านหนองคำอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมวันหยุดก็มาเยี่ยมทีมงานนะครับผมทีมงานบอกว่าวันนี้เราต้องขึ้นเขานะครับไปหาวัตถุดิบป่าๆนะครับมาถึงเราเอารถเข้าไม่ได้นะครับผมฝนตกหนักทางขาต้องเดินเท้าขึ้นไปต่อนะครับเสร็จแล้วก็มาถึงตีนลำธารแล้วนะครับผมเราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเดินเท้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราจะไม่เดินทะลุป่านะครับผมเราจะเดินไปตามลำธารนะครับผมนี่มาถึงทีมงานก็จัดแจงเตรียมอุปกรณ์นะครับผมเชฟอันก็ไปตัดไม้ไผ่มานะครับผมเหลานะครับผมตอกแล้วก็ทำไม้หนีบนะครับผมเพื่อที่จะทำตัวล่อแบบนี้นะครับผมทำเป็นเหยื่อล่อนะครับผมเหยื่อล่อเราใช้โครงไก่นะครับผมแต่เป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้นะครับก็เราใส่ไม้แบบนี้นี่จริงๆเราซื้อโครงไก่มาสองโครงนะครับแต่ว่าครูต่อกินไปแล้วหนึ่งโครงนะครับเนี่ยดูหลักฐานหลักฐานเนี่ยเราก็จะเอามาใส่ไม้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับครูต่อบอกว่า
เฮาสิเอาไม้ไป อั่น ปักไว้นำตรงใดที่เราคิดว่าสิมีปูเด้อ นี่เดี๋ยวสิพาไปตักเด้อ
ก่อนอื่นก็ฆ่าเชื้อกันก่อนนะครับผมเนี่ยน้ำใสใจจริงเสร็จแล้วครูต่อก็พาเดินนะครับผมเราเตรียมเหยื่อเสร็จแล้วก็จะเอาไปปักนะครับแล้วก็เดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆตามลำธารนะครับผมอ้าวเออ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 เนี่ยผมขึ้นไม่ได้นะครับถือกล้องนะครับต้องให้ครูต่อช่วย
มามา งามเอ้ย
นะครับแล้วก็จะเดินปักเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับผมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่มีกำหนดระยะทางนะครับจนกว่าเหยื่อจะหมดนะครับผมเนี่ยตรงไหนที่คิดว่าจะมีช่องมีปูนะครับมันจะเป็นช่องเล็กช่องน้อยแค่ไหนแล้วก็เอาลงไปปักนะครับเนี่ยตัดริบบิ้นเลยสองคนนะครับผมกำลังคุ้นคิดกันอยู่ว่าเราจะไปต่อได้ยังไงเนื่องจากหินมันสูงมากนะครับและตรงนี้มันไม่มีน้ำเลยนะครับครูเนี่ยนะครับผมเชฟใหม่นะครับผมก็ทำหน้าที่กับเชฟต่อนะครับผมเนี่ยพอเดินไม่ถึงระดับครูต่อก็เรียก
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่นี่พอแล้วพอแล้วตัวที่เฮาสิมาหามานี่นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
ครูต่อบอกว่าเจอแล้วปูแป้งตัวแรกนะครับผมถึงจะตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ก็จะบอกได้เลยว่าเราจะมาหาไอ้ตัวนี้นะครับในวันนี้นะครับผมที่เอาไก่มาล่อเนี่ยเดี๋ยวครูต่อจะจับมาให้ดูชัดๆนะครับ
นี่นี่เดี๋ยวสิจับให้เบิ่งเด้อนี่ล่ะครับพี่น้องโตมันเป็นจังซี่ล่ะครับผมนี่ล่ะปูแป้งนะครับ
แล้วก็เดินขึ้นมาตามลำธารเรื่อยๆนะครับครูต่อบอกว่าปูแป้งเนี่ยเป็นปูที่อาศัยอยู่ตามลำธารบนเขาแบบนี้นะครับผมถ้าเราจะมาหาคือเราต้องมาหาบนเขานะครับพอมาถึงปุ๊บนะครับเราก็ปักเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ครูอันบอกว่าผีผีผมเจอของดีนะเนี่ยผลไม้ป่าเนี่ยนี่หากินยากมากนะฮะ เนี่ยเวลากินแล้วต้องผมก็ไม่เคยกินนะครับผมก็ไม่รู้จักนะครับแต่ครูอันบอกว่ามันกินได้นะครับผม เนี่ยเขาจะกินอย่างนี้เอาไม้น้อยๆมา นี่จิ้มมือขึ้นเนื้อมันสีขาวนี่อ้ายกินเข้าไปเลยอืมรสชาติแซ่บอีหลีเขาเอิ้นว่าแอลมอนปลาอ้ายเอ้ยแต่ชื่ออีหลีผมก็บ่ฮู้จักดอก เนี่ยครูอันบอกว่าอร่อยมากๆนะครับผม ตัวไรตัวไร อ๋อครูต่อเองนะฮะ แซ่บหลายอ้ายเอ้ยหลังจากนั้นครูต่อก็ตะโกนบอกว่า
มันกินบ่ได้เด้อันมันกินบ่ได้เด้
นะครูอันช็อกเลยนะฮะ หลังจากที่เราปักเหยื่อเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมานั่งพักรอกันตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเราเตรียมเครื่องดื่มนะครับแบบบักสองเศร้าฮอนทองนี่ครูไม่เตรียมแก้วมาแล้ว เดี๋ยวเด้อไอ้ นี่ผมสิลิ้นให้ไอ้ก่อนเลยเด้อ นี่เราบักขาเสือนะแล้วก็มานั่งคุยกันรอนะครับผม นั่งคุยกันสัพเพเหระรอเวลาสักประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับแล้วเราค่อยเดินกลับลงไปตามลำธารนะครับผมเพื่อที่จะไปดูว่า ปูมันมากินแล้วยังนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part สอง